ไม่ต้องฟิตกว่านี้แล้วแค่นี้ก็ฟิตแล้
ใช่
ฟิตเดี๋ยวฟิตยังไงถึงขั้นไหน
ว เขาบอกว่าถ้าสมมุติแบบว่าเรตติ้งดีเนี่ยจะถอด
โชว์ของครับ
โอ้ ภาพมันดีมาก
คนไลค์นี่ประมาณ 300,000 กว่านะภาพนิ่ง้นะ
โอ
ตอนนี้แฟนคลับไปของคุณเป็นเท่าไหร่แล้ว
1.5 ล้าน
1.5 ล้าน วันนี้แฟนคลับคุณคนหนึ่งอยู่ในรายการของเราคือคุณนุ้ย
ติดตามตลอด IG เขาคือรูปอะ
แต่งรูปอะไรเยอะแยะ
มันจะทำไงก็ได้ไง
ถูก
ถ้าไม่ได้เห็นกับตาพี่พูดตรงๆพี่ไม่เชื่อนะ
ไอ้ก็ไม่เชื่อ
เชิญหมาในพิสูจน์เลยครับ
ขอดูนิดเดียว
นิดเดียวจริงๆ
นิดเดียว
เปลี่ยนจากดูให้จับแทนได้ไหมให้จับแทนได้ไหม
เด็กมันช้าเด็กมันช้า
มันจะดูน่าเกลียดหรือเปล่าที่แบบว่าจะให้พี่จับหรืออะไรเงี้ยนะเอาว่าพี่ขอนับเบาๆแล้วกัน
มันกระดากไง
นับ
คนเขาต้องมียังไงนะฮะ
ซิกแพค
มีซิกแพคเนาะโอเค
ให้สัมผัสแล้วบรรยายไง
ไอเด็กนี่มันเป็นเว้ยไอเด็กนี่มันเป็นเว้ย
เป็นสายอ่อยครับอ่อยๆเนี่ยอร่อยแน่อ่อยๆเนี่ยอร่อยแน่
ไอเด็กนี่มันเป็นเว้ย
แล้วหันมาตรงนี้ชุ่มชื่นหัวใจเหลือเกิน พอกรี๊ดหันไปโอ้ยเหี่ยวมากโอ้ยเหี่ยวมาก พี่เหี่ยวมากนะเราเนี่ย
เดี๋ยวจะโดน
ขอเช็คของนิดนึง
เช็คของเช็คของ
เชิญเชิญเชิญ
เหงื่อออกเล็กน้อย
โอ๊ย หนึ่ง
แป๊บนะแป๊บนะ
อันนั้น
หาหมอเถอะเราเหงื่อแตกทั้งตัวเลยอะ จับเข้าไปเนี่ยพี่ดูดิอ่ะ เปียกทั้งมือเลยอ่ะ
อ๋อเปียกอ๋อ
เปียกตื่นเต้นนะตื่นเต้น
เราไปหาหมอเถอะตื่นเต้น
ไหนโชว์หน่อยไหนๆก็ไหนๆ
อ่ะโชว์
โชว์เปิดโชว์เลย
แล้ว
เลยโชว์เลย
เปิดโชว์เลยอันนี้
หนึ่ง
เดี๋ยวคนจะไม่เห็นภาพโอ้
เออ อ่ะจริงเหรออันนี้นึงนิดนึง
ก็รู้ว่าตัวเองเหงื่อออกเยอะมึงจะใส่แขนยาวสองตัวทำไม
เขาตื่นเต้นไง
อ๋อ
ว่าแต่เมื่อไหร่จะถอดสักที คุณผู้ชมทางบ้านเตรียมผ้าไว้เช็ดน้ำหมาก เอ้ย น้ำลายกันแล้วแม่ลีลาเยอะซะจริงๆ แต่ไม่ใช่หนุ่มออกัสนะครับที่ลีลา คุณนายนุ้ยนี่แหละแม่ช้าได้อีก ให้น้องเปิดสักที
แป๊บนึง
หนึ่งสองสาม
โชว์ไปเลย โชว์ไปเลย
ของจริง ของจริง
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.